ถ้าเป็นบล็อก2ถึงบล็อก6เนี่ยเส้นนี้จะแตก
ก่อนจะชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
สวัสดีครับพบกับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับ วันนี้ผมมีโอกาส นำเหรียญยอดนิยมอีกเหรียญหนึ่งของจังหวัดนนทบุรีมาฝากเพื่อนๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เป็นเนื้อทองแดงหลังเรียบนะครับบล็อกนี้ถือว่าเป็นบล็อกที่3เหรียญนี้อยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับผิวพรรณดีมากๆพระไม่ผ่านการใช้นะครับ เก็บได้ดีมากๆดูโดยรวมนะครับ เป็นพระที่ดูง่าย ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ทำบล็อก1บล็อก2แล้วก็บล็อก4บล็อก5เอาไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะศึกษาก็ ลองไปเปิด คลิปเก่าๆดูนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเหรียญรุ่น3หลังเรียบเหรียญนี้นะครับ ก่อนจะไปดูรายละเอียดนะครับผมจะฟื้นความจำให้กับเพื่อนๆก่อน ลำดับแรกนะครับหยิบเหรียญขึ้นมาเนี่ยให้ดูว่าเป็นเหรียญปั๊มนะครับ ให้ดูว่าเป็นเหรียญปั๊มดูขอบตัดนะครับเนี่ย1 2 3เห็นไหมครับเข้ามานี่ ขอบตัดแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นบล็อก3ส่วนเรื่องผด นะครับหรือว่าขี้กลากเนี่ย จะมีนะครับเป็น เม็ดขมๆแบบนี้ แบบนี้นะครับจะเป็นเม็ดแบบนี้ เป็นเพราะว่า หลังจากที่ปั๊มบล็อกหนึ่งแล้วเนี่ยบล็อกหนึ่งจะเป็นบล็อกเรียบนะครับ แล้วก็จะเริ่มมีกลาก พอบล็อก2เนี่ย ก็เริ่มตรงนี้เริ่มแตก นะครับตรงตามาถึงจมูกเริ่มแตก แล้วก็มีขี้กลากแบบนี้หรือผดแบบนี้ ก็จะเป็นบล็อก2บล็อก3บล็อก4บล็อก5บล็อก6มาเรื่อยๆนะครับ เราใช้บล็อกร่วมกันแต่ขอบตัดเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ส่วนหลังก็จะมีแบบ2หลัง หลังแบบนี้นะครับเรียกว่าหลังเรียบ นะครับ ถ้าเป็นหลังหลุมจะมีหลุมอยู่ตรงนี้ ค่านิยมก็ จะน้อยลงมาหน่อยนะครับ เราทบทวนกันก่อน ก่อนที่จะไปดูเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับ เพื่อให้เพื่อนได้ใช้ในการศึกษาและก็สะสมพระเครื่องนะครับจะได้ไม่หลงทางนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ดูง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ก่อนอื่นนะครับเราต้องดูพิมพ์นะครับพิมพ์เนี่ยสำคัญมากๆบล็อกนี้เป็นบล็อกที่3แล้วนะครับ ผด นะครับจะมีผดขมๆนะครับเป็นผ้าปั๊ม ผดนี่เกิดจากบล็อกชำรุดนะครับ ผดลักษณะแบบนี้ ตาอย่างเหมือนเดิมนะครับตาจะเป็นตาลึกๆอย่างนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วข้างในจะมีตัวเป็น คล้ายๆเป็นตัวสีกับหางกับหัวนะครับอย่างนี้ เหมือนถั่วงอกอยู่ในตาดังนี้ เห็นไหมครับในถุงใต้ตาจะขมแบบนี้นะครับ เส้นแตกที่ผมบอก ถ้าเป็นบล็อก2ถึงบล็อก6เนี่ยเส้นนี้จะแตก ความลึกนะครับในจมูกโด่งเลยนะครับเนี่ย เป็นธรรมชาตินะครับเป็นผ้าปั๊ม ธรรมชาติของผ้าปั๊มจะเป็นแบบนี้นะครับผดจะคมๆ ดูสังกตินะครับ เส้นจะคมเลย ดูตัวหนังสือนะครับ จะแกะ ซ้อนกันสูงบ้างต่ำบ้างนะครับ บางจุดก็จะมีเส้นขาดเส้นเกินลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับเส้นแตกเส้นเกินนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ ค่อยๆดูนะครับ การแกะจะเป็นแบบนี้ตัวหนังสือ จุดนี้ก็ยังคมอยู่นะครับ พื้นพระจะตึงนะครับเป็นเนื้อทองแดง ดูนะครับเส้นขาดเส้นเกินผดนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ เส้นนี้นะครับแทงหลุดขึ้นมานี่เลยเห็นไหมครับ เส้นนี้แทงมาติดนี่เลย ดูจุดนะครับ ฐานจะกว้างๆแล้วก็มียอดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ดูขอบตัดนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ หูเนี่ยเป็นห่วงคล้ายๆโดนัทเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ แล้วก็จะมีขี้กลากแบบนี้ ให้สังเกตขอบตัดนะครับจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ 1 2 3นะครับขอบตัด บล็อก3จะเป็นแบบนี้แล้วดูนะครับเนี่ยตรงหัวกระหนกอย่างนี้ จะคมนะครับ พื้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ อย่าลืมนะครับ บล็อก1ถึงบล็อก6เนี่ยใช้บล็อกร่วมกัน จะแตกต่างกันก็ ตรงขอบตัดนะครับที่เราแยกกัน เนื้อพระจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวไปดูหลังกันนะครับ เอกลักษณ์นะครับของบล็อกที่3เนี่ย ให้เพื่อนๆสังเกตบ่าด้านบนนะครับจะมีเนื้อปิ้นแบบนี้ เกิดจากการปั๊มนะครับจะมีเนื้อปิ้นเกิน แบบนี้เลยนะครับนี่ ลักษณะของหูเหรียญจะเป็นแบบนี้ ดูรูเจาะนะครับก็จะปลิ้น เจาะจากหน้ามาหลัง นี่อีกข้างหนึ่งนะครับเนี่ย เนื้อปลิ้นจะปลิ้นมาเยอะเลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยยกขึ้นมานี่เห็นลังอย่างนี้นี่ ใช่เลยนะครับ นะครับจะมีเนื้อแบบนี้ ตรงนี้ไฮไลท์นะครับจำได้เลยเป็นจุดใจตังเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเนี่ย ลักษณะแบบนี้ ตูดแมงสาบจะเป็นแบบนี้นะครับ ธรรมชาติของยันนะครับเส้น จังหวะการเดินยันนะครับแล้วก็หัว ของอักขระขอมนะครับจะเป็นเม็ดแบบนี้ ผดนะครับ จะเป็นผดขมๆแบบนี้นะครับ พระเกิดจากการปั๊มนะครับ บล็อกชำรุดพอปั๊มแล้วเม็ด กลากนะครับก็จะขมๆแบบนี้ ให้เพื่อนๆดูนะครับยัน จะแกะมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทับ เส้นนี้ จะแกะวนมา และเส้นนี้ก็จะลอดเห็นไหมครับ ลอด เส้นนี้ก็จะมาทับเส้นนี้อีกทีหนึ่ง การแกะเนี่ยเหมือนกับสารตะกร้อนะครับจะไม่ได้เป็นเส้นเดียวกัน จะไม่ได้เป็นเส้นขนมจีนนะครับ เห็นไหมครับชัดเจน เส้นนี้อยู่ข้างล่าง เส้นนี้ทับ เส้นนี้สอดไปข้างล่างเห็นไหมครับชัดเจน ตัวหนังสือจะคมนะครับ ตัวหนังสือจะคมการปั๊มก็ ตัวหนังสือนะครับก็จะคมนะครับ ปั๊มแล้วหนังสือจะไหลๆนิดหนึ่งจะสไลด์นิดหนึ่ง จังหวะนะครับ จำ wording ลักษณะของตัวอักษรให้แม่นนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงนี้จะเรียบนะครับ จึงมีที่มาครับของคำว่า หลังเรียบ หลังเรียบนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีผดนะครับมีผดเหมือนกันแต่ตรงนี้จะไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับ เขาจะเรียกว่าหลังเรียบ ดูนะครับ เหรียญนี้ธรรมชาติดีมากนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครนะครับ หรือว่าถ้าใครมีแบบในรูปนี้นะครับในคลิปนี้ ก็ส่งรูป พร้อมราคามา ได้นะครับ ผมดูแล้วผมถูกใจ สภาพกับราคาที่ให้มาใกล้เคียงกันผมจะโทรติดต่อกลับไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูขอบกัน ทีนี้เราก็มาดูขอบตัดนะครับอันนี้เป็นขอบ ของบ่าด้านบนนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขอบตัดด้านข้างนะครับ ขอบตัดนี่ก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพิมพ์ แล้วก็ธรรมชาตินะครับ เป็นจุดชี้ขาดได้อีกจุดหนึ่งนะครับ ขอบจะเป็นลักษณะการตัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมจะไปช้าๆนะครับ ค่อยๆดูนะครับค่อยๆไป อย่าใจร้อนนะครับ สำหรับเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยม บล็อก 3 หลังเรียบก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆค่อยๆดู เป็นกำลังใจให้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่เป็นแล้วก็ถือว่าได้ทบทวนนะครับ เพื่อนๆท่านใดยังไม่เป็น ก็ถือว่าได้ศึกษาไปพร้อมๆกัน ขอให้เพื่อนโชคดีมีความสุขในการศึกษาและก็สะสมพระเครื่องนะครับ แล้วเราค่อยพบกันคลิปหน้า โปรดติดตามนะครับว่าคลิปหน้าผมจะทำ คลิปอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ